เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีราคาจับต้องได้ท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อนะครับ เรียกได้ว่าราคาสุดคุ้มเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เรารีวิวดูกันเรื่อยๆชมรายละเอียดกันเรื่อยๆกันครับ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 8 ไร่กว่า 8 ไร่กว่า ทีแรกเจ้าของจะทำรีสอร์ทนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ เปลี่ยนใจแล้ว 8 ไร่กว่านี่ขายเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาคุ้มมากๆครับ ล้อมรั้วคอนกรีตไว้ให้ล้อมรอบเลยครับ ทั้ง 8 ไร่ครับ ล้อมรั้วคอนกรีตไว้ให้หมดเลย ทางเดินครับ อาคารสิ่งปลูกสร้างหลายแห่งหลายหลังเช่นกันนะครับ ใช้ประโยชน์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันได้อีกเยอะนะครับ ราคาคุ้มนะครับ 2,500,000 บาท 8 ไร่กว่าโฉนดคุดแดงด้วยนะครับ บ้านหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็อาคารอีกหลายหลังล้อมรั้วคอนกรีตเรียบร้อย มีสระน้ำตัวเอกสารก็พร้อมโอนเลยสระน้ำอาคารสิ่งปลูกสร้างครับ โครงสร้างหลักยังแข็งแรงสมบูรณ์ อาจจะมีบางส่วนที่เป็นไม้ครับ รีโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ พื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวครับ ราคาสุดคุ้ม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ทำเลดีนะครับ ตรงกลางนี่เลย แปลงตรงกลางครับ 8 ไร่กว่า มีบ้านพัก มีสระน้ำ ทำทางเข้าให้เรียบร้อย เข้ามาจากถนนหลักนิดเดียว 2,500,000 บาทเท่านั้นครับ แปลงนี้อยู่ตำบลบ้านฝายครับ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ทำบ้านสวน ทำบ้านพักตากอากาศ ทำรีสอร์ท โฮมสเตย์ก็เหมาะครับ ท่านใดสนใจสายตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ